การโยกตัวมันมีได้หลายสาเหตุนะช่างโรจน์ว่านี่นะครับสัดส่วนมันไม่ได้เสามันเล็กนะครับแล้วก็ยิ่งเป็นเสากัลวาไนซ์อย่างนี้นะมันจะบางนะครับ 1.3 1.5 1.8 2 ประมาณเนี้ยนะถ้ามันหนากว่านี้มันจะแพงนะครับเพราะว่ามันเป็นการชุบกัลวาไนซ์ด้วยค่าชุบกัลวาไนซ์เนี่ยมันก็แพงพอสมควรนะงั้นเหล็กพวกนี้มักจะใช้อยู่ตามจะบอกต่างจังหวัดช่างโรจน์ก็เห็นต่างจังหวัดเยอะนะเขาใช้นะในตัวเมืองจะไม่ค่อยเห็นนะครับส่วนใหญ่ช่างโรจน์จะเจอในตามต่างจังหวัดนะครับแล้วก็ตามร้านวัสดุก่อสร้างต่างจังหวัดเห็นเยอะนะการจัดโครงสร้างที่ไม่ถูกต้องเนี่ยไม่ถูกต้องแน่นอนนะเพราะว่ามันเป็น2ฝั่งอย่างเงี้ยเหมือนกับมีแผ่น2แผ่นมาตั้งข้างๆแล้วก็เอาอะไรมาพาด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 นะครับมันไม่มีเสถียรภาพทางด้านอีกฝั่งหนึ่งเลยอ่ะไอ้ฝั่ง6เมตรเนี่ยมันไม่มีเสถียรภาพเลยนะครับแต่ฝั่ง9เมตรมันจะแข็งแรงไหมมันก็บอกไม่ได้นะเพราะมันก็ยาวนะครับแล้วก็เหล็กดูค่อนข้างจะเล็กนะเข้าใจว่าไอ้ตัวบนตัวล่างเนี่ยมันจะประมาณ60 30ไม่เกิน70ไม่เกิน75การแก้ไขนะครับอาจจะทำได้ทั้ง2อย่างทำได้2อย่างนะคือลดความชำรุดของเสาเพราะเสานี่มันบางพอมันบางเนี่ยถึงจะหน้าตัดเท่ากันนะครับแต่ว่าพอมันบางเนี่ยมันจะเกิดความชำรุดถ้าหน้าตัดเท่ากันขนาดเท่ากันแล้วมันหนากว่าเนี่ยความชำรุดมันจะลดลงในทางทฤษฎีนะข้อ2คือเสริมโครงให้มันแข็งเกร็งเพิ่มขึ้นมันเป็นส่วนหนึ่งของการลดความชำรุดของเสาแหละแล้วก็เสริมโครงสร้างเข้าไปเอาค้ำยันใส่เข้าไปนะครับให้มันแข็งให้มันเกร็งให้มันดูลักษณะมันปึกขึ้นมันแน่นขึ้นช่างโรจน์ชอบยกตัวอย่างเก้าอี้นะครับเก้าอี้มี4ขาไอการ4ขาของมันเนี่ยมันตั้งขึ้นไปได้เนี่ยมันจะต้องมีรัดข้างบนรอบนึงถูกไหมข้างบนที่มันรัดคือเป็นที่นั่งเราเนี่ยระหว่างข้างล่างกับข้างบนมันจะมีรัดอีกรอบนึงไอเนี่ยแหละมันเป็นการรัดทำให้ลดความชำรุดของเสางั้นโครงเก้าอี้มันเลยเป็นพลาสติกที่บางๆได้นะครับถ้าเราไปดูหน้าตัดมันเนี่ยหน้าตัดของเก้าอี้นะของขาเก้าอี้นะครับมันจะคล้ายกับข้างๆเนี่ยมันจะหนาข้างๆมันจะหนาแบบนี้เลยนะแล้วมันก็โค้งไปอย่างนี้ใช่ไหมไอ้ระหว่างตรงโค้งเนี่ยมันจะบางๆไปดูได้เลยนะครับตรงเนี้ยคือเป็นตัวที่มันรัดระหว่างขามันเนี่ยนะครับแล้วก็มีรัดอยู่เนี่ยแต่นี่ขาเก้าอี้นะฮะอันนี้คือข้างๆเนี่ยจะหนากว่าแล้วก็แข็งๆนะตันๆแข็งๆนะครับแล้วก็ไปบางข้างในนะครับอันนี้คือเก้าอี้พลาสติกนะครับถ้ามันเก้าอี้เตี้ยๆมันก็พออยู่ได้นะพอมันเริ่มสูงขึ้นที่เรานั่งร้านก๋วยเตี๋ยวกันเนี่ยมันจะต้องมีรัดตรงกลางนะถ้าเกิดมันไม่รัดตรงกลางมันก็จะแบะถ้าเกิดมันแบะออกได้ทีนี้มันจะเสียรูปและมันจะไม่มีความแข็งเกร็งไม่มีเสถียรภาพอาจจะบอกว่าช่างโรจน์มันก็มีบางอย่างที่เก้าอี้บางตัวเก้าอี้ที่มันมีพนักพิงที่มันไม่ต้องมีรัดตรงกลางอ้าวถ้ามันมีรัดตรงกลางขามันต้องหนาขามันต้องใหญ่พอที่จะไม่เกิดการดัดตัวไม่เกิดการแบะออกของเก้าอี้นะครับงั้นพอขาเก้าอี้ขึ้นไปอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย ตรงเนี้ยนะครับ ขามันลงมาอย่างนี้ใช่ไหมจะเห็นว่าตรงโคนแถวๆนี้นะครับมันจะใหญ่มันจะหนามันจะบานๆแบะๆออกมาแล้วมันจะมาสอบลงข้างล่างข้างล่างนี่จะแคบๆนะครับอันนี้มันก็คือมันลดมาจากข้างบนแล้วไงมันเกิดการลดความชะลูดของเสาจากข้างบนมาแล้วไงนะครับใน YouTube กดติดตามกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่างโรจน์ที่หน้า Facebook Fanpage กดไลค์กดถูกใจที่หน้าแฟนเพจและสามารถ inbox ส่งรูปส่งคำถามไปได้นะครับ